สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดัง
แฟนๆส่งกำลังใจคุณยายมารศรีวัย 104 ปี แอดมิทเข้าโรงพยาบาลด่วน ลูกสาวเผยอาการแล้ว เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งนักแสดงในตำนานสำหรับคุณยายมารศรี วัย 104 ปี ที่ล่าสุดทำเอาแฟนๆต่างเป็นห่วงไม่น้อย เมื่อทางด้านลูกสาวอย่าง อ้อยจิรวดี ได้โพสต์คลิปผ่านติ๊กต็อกคุณยายมารศรีนอนแอดมิทอยู่บนเตียงในโรงพยาบาล ทั้งนี้ทางด้านอ้อยจิรวดี ได้ออกมาอัปเดตอาการคุณยายมารศรีว่า คุณยายเข้ารักษาตัวมาแล้ว2 อาทิตย์ สาเหตุเพราะคุณยายชอบใส่กำไล แล้วกำไลที่ใส่ดันไปถูกับผิวของคุณยายจนเกิดเป็นแผล และคุณยายก็เกาจนแผลอักเสบ และติดเชื้อทำให้คุณหมอต้องพันแขนไว้ก่อน นอกจากนี้ยังมีอาการน้ำท่วมปอด แต่คุณหมอบอกว่าไม่ได้เป็นอะไรมาก และดีขึ้นแล้ว ส่วนจะออกจากโรงพยาบาลได้เมื่อไหร่ คุณหมอแจ้งว่าต้องรอแผลหายดีก่อน
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องกระแสข่าวดังกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ